สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ Isuzu D-Max 4 ประตูให้ท่านรับชมนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงค่ะ ปี 2011 นะคะ สีสันดูดีค่ะล้อแม็กเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังปูกระบะเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน Isuzu D-Max Highlander นะคะ 4 ประตูเครื่อง 3.0 VGS ค่ะ รถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ตัวท็อปสุด มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง มีแอร์แบ็ก มี ABS ครบเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างๆ สภาพสวยสไตล์เดิมๆด้วยค่ะทุกท่าน ราคาเงินสด 249,000 บาท สีสันสวยรอบคัน หน้าหลังเดิมๆ แอร์เย็น ภายในกว้าง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีนะคะ พิกัดดูรถอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อนัดดูรถหรือสอบถามเพิ่มเติม เน้นโทรอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขาย ทำได้เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ